แล้ววันนี้นะคะเราจะไปส่งถึงจังหวัดสมุทรสาครกันเลยทีเดียวค่ะ และสำคัญเลยลูกค้าของเราไม่เห็นรถด้วย ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังหารถไว้ใช้นะคะ อยากมีรถใช้อยากได้รถขับนะคะ ต้อง Unicorn 2 Car มีบริการไฟแนนซ์ทำให้ถึงที่ แล้วส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ๋ยรถบ้านมือ2 Unicorn 2 Car ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปุ๋ยอีกแล้วนะคะ กับบรรยากาศส่งมอบรถให้กับลูกค้าค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะไปส่งถึงจังหวัดสมุทรสาครกันเลยทีเดียวค่ะ และอันดับแรกนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ทิพย์ชัยแสงนะคะ ที่บอกเลยว่าไว้วางใจออกรถที่ Unicorn 2 Car และสำคัญเลยลูกค้าของเราไม่เห็นรถด้วย และวันนี้นะคะ ปุ๋ยก็จะนำส่งมอบรถคันนี้นะคะ ด้วยรถสไลด์ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะ แล้วรถของพี่ทิพย์จะสวยขนาดไหนไปชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะรถเราก็พร้อมที่จะนำส่งไปยังจังหวัดสมุทรสาครแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังหารถไว้ใช้นะคะ อยากมีรถใช้อยากได้รถขับนะคะ ต้อง Unicorn 2 Car เพราะเขามีโปรโมชั่นดีๆ ออกรถวันนี้ช่วยผ่อนสูงสุด 15,000 บาท หรือจะเลือกเป็นขับฟรีผ่อนอีกทีกรกฎาไปเลยจ้า และสำคัญมีบริการไฟแนนซ์ทำให้ถึงที่ แล้วส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านแบบนี้เลยค่ะ ออกรถใช้เงิน 1,000 บาทเท่านั้น อยากมีรถใช้อยากได้รถขับนึกถึงเรานะคะ Unicorn 2 Car ร่มเกล้า 21/9 ค่ะ แล้ววันนี้ปุ๋ยก็ขออนุญาตลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกับปุ๋ยใหม่คันหน้าจะเป็นรถอะไรส่งที่ไหนติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ